สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะคู่แท้หรือว่าเนื้อคู่ของคุณในอดีตชาติ หรือว่าคู่แท้แต่ชาติปางก่อนของคุณนะคะกำลังตามหาคุณอยู่ณเวลานี้ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แหละ within the next few months นะคะ และ Six of Cups ออกมายืนยันว่าคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ที่คุณอธิษฐานขอเอาไว้นั่นแหละนะคะ เวลาก็เนิ่นนานล่าช้าเต็มที แต่ว่าคนนี้เขาจะเป็นฝ่ายตามหาคุณนะคะ ดังนั้น Energy นี้ออกมาบอกว่าให้หยุดรอดูสถานการณ์นะ จะมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน แล้วก็อย่างที่ผู้อ่านเคยบอกเอาไว้บางครั้งนะคะ ยิ่งตามยิ่งไล่ตามเนี่ยมันเหมือนยิ่งจะหนี พักอยู่ในฐานที่มั่นสักครู่ชั่วครู่ชั่วยามก่อนนะคะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการของพรหมลิขิต แล้วทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้มันก็ถึงเวลาเต็มทีแล้วล่ะของคุณและเขา ถามว่าทำไมผู้อ่านไม่บอกว่าเป็นคนรักเก่าที่จะกลับคืนมา แต่เพราะว่า energy นี้มันคือ energy ของความรู้สึกที่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเป็น energy ใหม่จริงๆ เป็น energy ของความรักนะคะ การต้องการอยากที่จะอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นความรักที่ต้องการจะกลับมาสานต่อภารกิจระหว่างคุณและเขาให้เสร็จสิ้น หลังจากที่รอคอยกันมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ คนที่รักกันแล้วมีเหตุให้ต้องห่าง หรือว่าคนที่คุณทั้งคู่รอคอยที่จะได้กลับมารักกันอีกครั้ง มีเกณฑ์ค่ะนะ แต่ถ้าเป็นคนที่เขาทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ทำสิ่งเลวร้าย ทำร้ายน้ำใจไปมีคนอื่นนะคะ นี่ไม่ใช่พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ นี่เป็นพลังงานของเนื้อคู่ เมื่อชาติที่แล้ว เขากำลังตามหาคุณและกำลังจะได้เจอในอีกไม่กี่เดือนนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดยอมรับด้วยพลังงานบวกไปต่อด้วยกันเลย ถ้ายังรู้สึกว่าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปก่อนได้นะคะ Facebook ข้อความความรัก อินสตาแกรม หินมงคลวัตถุมงคล ลิงก์อยู่ใต้คลิป สนใจชิ้นไหนติดต่อแอดมินที่ LINE แอดขอบคุณที่ support เราเรื่อยมาอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Within the next few months ต่อด้วย remind positive ขออภัยค่ะ remind positive นะคะ ออกมาบอกว่าให้เชื่อถึงพลังของความเป็นไปได้ ให้เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอ แล้วคุณทั้งคู่ก็จะได้เจอกันนะคะ ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะ เรื่องของเนื้อคู่ในอดีตชาติ อันนี้ไปหาคลิปใน YouTube ได้นะผู้อ่านมั่นใจว่าต้องมีแต่ไม่รู้ว่าควรจะพิมพ์อะไรดี เป็นคุณตาท่านหนึ่งที่มาออกรายการนะคะ ที่ประเทศไทยนี่แหละนะคุณตาบอกว่ามีจินตนาการและมีความรู้สึกว่าคู่ของท่านจะต้องหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะต้องชื่อนี้ด้วย ท่านก็เลยไปสักรูปของผู้หญิงคนนี้ไว้ที่แขนนะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งหลายปีผ่านไปก็ได้เจอคุณยายค่ะ คู่ชีวิตของคุณตา มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับที่สักที่แขนและชื่อก็ชื่อเดียวกับที่คุณตา รู้สึกนะคะ หรือว่าเคยได้ยินหรือว่าแว่วในหูในความรู้สึกของคุณตานะคะ ทั้งคู่ก็ครองคู่กันจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ลำบากแค่ไหนคุณตาก็ดูแลคุณยายอย่างดีมากๆ ครองคู่กันจนแก่เฒ่าเลยนี่คือคู่แท้ในอดีตชาติ คุณทั้งคู่ต่างกรรมต่างวาระ แต่ไม่ว่ายังไงเขาจะตามหาคุณจนเจอนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเขาหรือเธอคนนี้นะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผู้อ่านไม่ได้รู้สึกถึงพลังงานคนรักเก่านะคะ คนที่ทำร้ายคุณน่ะไม่ใช่แน่ๆ คนนี้คือคู่แท้เนื้อคู่นะคะ จากชาติที่แล้วที่ตามหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะทางการพบเจอจะเป็นอย่างไรนะคะ รวมถึงระยะเวลาและอนาคต เรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะ ว้าวคนนี้เป็นคนที่มีความรักมั่นคงและใช่ เขารอคอยที่จะได้เจอแต่คุณคนเดียวเท่านั้น Energy ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟหลายครั้งที่เปิดในคลิปนี้และทุกๆคลิปที่ทำแรนดอมแปลกมาก ครอบครัวเราเนี่ยในช่วงเวลานี้มักจะเกี่ยวเนื่องกับคนโสดนะ เป็นคนที่มีฐานะมั่นคงมั่งคั่งนะคะ แล้วยังไงต่อ คุณคงจะได้เจอเขาเร็วๆนี้แล้วล่ะ เขาจะเป็นฝ่ายตามหาคุณจนเจอนะ ออกมา confirm ด้วย Six of Wands อะไรที่คุณมุ่งหวังตั้งใจไว้นะ ว่าหันมองดูว่า มันจะมีครบทั้งหมดทั้งมวลในคู่ของคุณ หรือว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจ หรือว่าลางสังหรณ์ของคุณน่ะ มันแม่นนะ คุณรู้สึกว่าจะเจอเขาที่ไหนก็อาจจะได้พบเจอเขาที่นั่นนะคะ Energy ของการตามหามานานแสนนานนะคะ อยากเจอเหลือเกิน รู้สึกลึกๆในใจเขารู้สึกโดดเดี่ยวนะ ที่ไม่มีคุณนะ เขาจะได้เจอคุณแน่ๆล่ะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เอาแบบนี้ดีกว่านะ เพราะ energy ของการตามหากันจนเจอมันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ energy พลังงานด้านหลังสำรับเป็นเหรียญแห่งโอกาสใช่ไหมคะ โอกาสที่ทั้งคู่จะได้เจอกัน จะได้สร้างทำอนาคตความรักร่วมกันเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดิน หรือชาวธาตุดินอาจจะนำพาโชคลาภความรักมาให้คุณในครั้งนี้นะคะ เอาล่ะ คู่แท้ในอดีตชาติของคุณ หรือว่าคู่แท้ที่ ชาติภพที่แล้วเนี่ยที่กำลังจะได้เจอกันเขาหรือเธอคนนี้นะคะ เป็นชาวราศีสิงห์เกี่ยวเนื่องกับราศีสิงห์แล้วก็เป็นคนโสดแน่ๆอาจจะอายุอ่อนกว่าคุณหรือว่าไล่เลี่ยกันนะคะ พลังงานเนี่ยออกมาบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ห่วงเนื้อห่วงตัวเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็รักสงบมากๆไม่ใช่เป็นคนที่รักใครง่ายๆแต่รักใครแล้วก็คือรักมั่นคงจริงจังแล้วก็พร้อมที่จะดูแล take care นะ Energy ออกมาบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อคุณเกิดมาเพื่อตามหาคุณแล้วภารกิจของเขาก็จะต้องตามคุณจนพบนะคะไม่ต้องกังวลในสถานะของคุณต่อให้คุณเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ ครอบครัวคุณจะเป็นยังไงเขาหรือเธอคนนี้ไม่แคร์ไม่สนนะเขาโฟกัสมาที่คุณปรารถนาที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ เขาลึกๆแล้วนะคะเป็นคนที่บ้างานมาก การที่เขาบ้างานเนี่ยเพราะเขาต้องการที่จะทดแทนความรู้สึกเงียบเหงาภายในใจที่ยังตามหาคุณไม่เจอคุณและเขาสื่อถึงกันในบางห้วงเวลาคุณอาจจะรู้สึกเงียบเหงาหวงเหวงโดดเดี่ยวรอคอยมีความเชื่อแหละแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่สิ่งที่คุณเชื่อจะเกิดขึ้น Energy นี้ก็ออกมา confirm ว่าในเวลานับจากนี้เกี่ยวกับหมายเลข6 Energy หลักนะคะ6สัปดาห์หรืออาจจะ6วันได้นะคะเกี่ยวเนื่องกับหมายเลข6นะ6สัปดาห์6วันนะคะหรือเดือน6ภายในเดือน6หรือเลยเดือน6ไปหน่อยนะคะบวกลบซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้เพราะว่าหลายๆท่านเจอคลิปนี้อาจจะต่างกรรมต่างวาระก็ให้รู้ไว้ว่าเกี่ยวเนื่องกับเลข6ให้นับไปเลยนะคะพลังงานบวกลบก็คืออาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือหลังจากนั้นเป็นเรื่องของโชคชะตาระหว่างคุณกับเขานะคะ การเดินทางนะคะอันแสนยาวไกลระหว่างคุณกับเขาน่าที่จะสิ้นสุด แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณทั้งคู่น่าจะอยู่คนละที่กัน อยู่ไกลกัน ดังนั้นการเจอกันผู้อ่านมองดูจากพลังงาน มันน่าจะเจอจากการเดินทางมากกว่านะคะแล้วก็อาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่พูดคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ อาจจะเป็นรักระยะทางไกลแต่คุณจะเจอในสถานที่ที่คุณคุ้นเคย ในสถานที่ที่คุณทั้งคู่ชอบไปคุณจะมีบางสถานที่ที่คุณทั้งคู่ชอบคุ้นเคยและไปบ่อยๆแล้วคุณทั้งคู่ก็จะได้เจอกันหรือถ้าคุณเจอกันในเว็บเดทนะคะเขาหรือเธอคนนี้ไม่รั้งรอนะอาจจะอยู่ไม่เกินอ่ะผู้อ่านมองดูว่า6สัปดาห์เท่านั้นแหละมีเกณฑ์การเดินทางมาหานะคะแล้วก็อาจจะได้ไปในที่ที่คุณชอบมากที่สุดหรือตอนนี้นัดเจอกันแล้วนะคะแต่ว่า นัดเจอกันในที่ที่คุณชอบไปมากที่สุดนะคะถามว่าทำไมต้องบอกว่าเป็นที่ที่คุณชอบเพราะเขายึดเอาคุณเป็นที่ตั้งเลยค่ะ คุณเป็นที่ตั้งเลยนะคะอะไรที่คุณชอบอะไรที่คุณต้องการเขาจะจัดสรรดูแลแล้วก็ให้ในสิ่งที่คุณต้องการนะ เหมือนว่าคุณน่ะจะรอคอยมานานแล้วก็โสดมานาน ทั้งคุณและเขาอาจจะโสดมานานนะคะ อาจจะรอคอยกันมานานเป็นหลายสิบปีสำหรับบางท่านด้วย หรือบางท่านเวลาทั้งคู่ไม่เหมาะสม คุณอาจจะติดอยู่ในช่วงนั้นอาจจะมีคู่อยู่หรืออะไรก็ตาม แต่ช่วงเวลานี้ว่างละ คุณทั้งคู่โสดด้วยกันนะ โชคชะตาก็เลยทำงานให้เขาสามารถตามหาคุณจนพบเจอนะคะ การพบเจอกันอย่างที่ผู้อ่านบอกมันจะมาจากการเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะมาผ่านในเรื่องของการงานด้วยก็เป็นไปได้ แต่ว่าเขาหรือเธอคนนี้เห็นคุณเป็นเหรียญเงิน เห็นคุณเป็นสิ่งมีค่า การเข้ามาในชีวิตอ่ะ เขาก็จะต้องต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนั่นเองนะคะ เป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าพลาดโอกาสครั้งนี้ไปอ่ะนะคะ คงจะต้องรออีกนานกว่าที่จะได้เจอกันกับคุณ Energy นี้ค่อนข้างลื่นไหล ผู้อ่านมีความรู้สึกเหมือนหลายๆท่านอาจจะได้เจอพลังงานแบบนี้ คุณทั้งคู่จะรู้สึกคุ้นเคยกันมากนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การออกเดทระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างที่จะสูง อนาคตมีการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปนะ step by step ไม่ได้เป็นความรักที่เร่งร้อนอะไร แต่ ในความสัมพันธ์ที่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปมันมีความมั่นคงมีเป้าหมาย step by step ของผู้อ่านก็คือ 1 เจอกันไม่ว่าจะที่ไหน 2 มาเจอตัวจริงออกเดทกันในระยะเวลาไม่นานเกินรอนะคะ จริงๆควรอยู่ที่ไม่ควรจะเกิน 6 เดือนนะคะ 6 สัปดาห์นี่อาจจะมาแล้วก็ได้หลายๆท่านนะคะ 3 ตกลงปรงใจเรียนรู้ วัฒนธรรมระหว่างครอบครัว ได้เจอครอบครัวกันและกัน 4 มั่นหมายค่ะ และในท้ายที่สุดจะมีการ commitment จบลงกันที่แต่งงานสร้างครอบครัวแน่ๆ เพราะ Energy Six of Cups และ Six of Wands โดดเด่นมากนะคะ มีการแต่งงานมั่นหมาย ถ้าได้เจอกันแล้วก็บวกขึ้นอีกอยู่ที่ประมาณ 8 เดือน ก็ตีซะว่าปีหนึ่งนะ หลายๆท่านมีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ในอดีตชาตินะ เนื้อคู่จากชาติที่แล้ว แล้วก็มีเกณฑ์สละโสด มีเกณฑ์การแต่งงานเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาหรือเธอคนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ดังนั้นคล่องตัวคล่องใจมากนะ คุณไม่ต้องรู้สึกอึดอัดเลย เขาจะไม่ทำให้รักทางไกลเป็นปัญหา เห็นไหมคะ มาหาได้บ่อยๆ แล้วเขาก็จะดูแล take care ชีวิตคุณด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ควรที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ดูแลกันและกันแหละนะคะ เราก็ไม่เอาเปรียบเขา เราก็ชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาดูแล take care เราอย่าลืมนะคะ แล้วเขาเองก็จะยิ่งอยากที่จะให้คุณนะคะ ดูแล take care คุณผู้ชายก็จะได้คุณผู้หญิงที่เรียกได้ว่ามีความคิดบวกสูง อะลุ่มอล่วย มีความอบอ้อมอารี เมตตาต่อคุณรัก แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคุณทำให้คุณมีความรู้สึกว่าทำงานทุ่มเทเพื่อครอบครัวเพื่อเขาเนี่ยหายเหนื่อยนะแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก็บเงินเก่งด้วย คุณผู้หญิงคุณผู้ชายของคุณเป็นคนที่มีเงินเก็บเยอะนะคะ เพียงแต่เขาเป็นคนไม่อวดตัว แต่ว่าบั้นปลายชีวิตสุขสบาย บั้นปลายชีวิตมีเกณฑ์ได้อยู่ต่างประเทศหรือได้อยู่ในจังหวัดหรืออยู่ในที่ที่สวยงามที่คุณเคยคิดฝันเอาไว้อะนะคะ ตั้งใจเอาไว้หรืออาจจะเคยเห็นภาพเคยฝันด้วย นั่นแหละมันกำลังจะเกิดขึ้นจริง ให้เอาใจไปแตะตรงนั้น พาตัวเองไปให้ถึง จากนั้นรอเวลาเขาเคลื่อนตัวเข้ามาเจอคุณอย่างแน่นอนนะคะ อายุอานามผู้อ่านมองดูว่าอาจจะอ่อนกว่าคุณ 6 ปีขึ้นไปนะคะ หรือมากกว่าคุณ 6 ปีขึ้นไปบวกลบนะคะ เพราะ energy อยู่ในลักษณะกลางๆ อาจจะอ่อนกว่าหรือแก่กว่าได้ แต่ว่าอยู่ที่หมายเลข 6 เช่นเดียวกันนะคะ ความรักทั้งคู่ของคุณมันมีแต่การเติมเต็ม เขาอาจจะมาในช่วงที่คุณลำบากแล้วก็ได้ มาดูแล take care คุณ มาดูแล take care ลูก ครอบครัวอะไรประมาณนี้ คุณคนนี้มีความพร้อมด้านฐานะแล้วจริงๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็เขาเริ่มมีความรู้สึกลิงก์ถึงคุณแล้วอยากเจอนะ อยากที่จะอยู่กับ เนื้อคู่ของเขาไปจนตลอดชีวิต เดี๋ยวเรามาขอข้อความ Answer of Angel เพิ่มเติมสำหรับคลิปที่ยอดเยี่ยมคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ดีมากๆ ขอให้รับไว้เถอะค่ะ สิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นกับคุณนะ ของข้อความจาก Angel สำหรับคุณค่ะ ไหนดูซิข้อความจาก Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง ขอสัก2ข้อความนะคะ ได้แล้ว โอเค Remind Positive ยังขึ้นเหมือนเดิม <laughs> ในด้านหลังสำรับ ไหนข้อความแรก Success ในท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ต้องได้เจอกันนะคะ ไม่มีอะไรเลยที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณมีความเชื่อและลงมือทำนะ Energy ของบอกว่าในท้ายที่สุดเขาจะตามหาคุณจนพบ คุณทั้งคู่จะได้อยู่ด้วยกันนะ ถึงเวลา take action ละ เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมหล่อเตรียมสวยนะ เตรียมไปมีความสุขนะ ให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเท่านั้นค่ะนะ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไว้ และอะไรที่หวังตั้งใจไว้ คุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ